ค่ะโอ้โห มาเป็นทีมเลย โอเคนะคะ ให้แต่ละคนแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ใช่อันนี้แนะนำแล้ว
บีมภวภูตานนท์ค่ะผู้อำนวยการสร้างสี่เส้าค่ะ
ค่ะ
จุกเลย
จุ
วิ่งลงมาเมื่อกี้ชื่อชื่อชื่อท็อตครับกัลยาณภาคขำสิงห์ครับเป็นผู้กำกับครับแล้วก็เขียนบทครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเวฟนะครับผมอ่ารับบทเป็นอาเว่ครับ
อ
สี่เส้าจะเป็นหนังรักที่ที่จริง
ืม
ๆ แล้วทุกความรู้สึกกับมันอยู่ในตัวเราคนเดียวนี่แหละ
อืม
แต่ว่าเราอาจจะเข้าใจความรักในอีกรูปแบบหนึ่งการการที่เรารักคนนี้มากๆ
ยาก
เราต้องอยู่กับเขาตลอดชีวิตมันมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ อื
ใช่
ม
อะไรเงี้ยเป็นความรู้สึก
แล้วแต่ละคนนี้กำกับยากไหมคะ
โอ้กำกับยากไหมคะ
ซนไหมคะดูแต่ละคนน่าจะซนกันอยู่
ไม่ยากอะฮะเพราะว่าคือสองคนนี้เขาอยู่กับเรามาประมาณห้าปีละ
ค่ะ
ที่ที่ที่ทำบทคือบทเรื่องนี้จนถึงตอนนี้คือแปดปี
โอ้
นานมาก
เขียนมาเขียนมาทั้งหมดหกปีอะครับ
โอ้โห
แล้วก็แล้วก็กำลัง
บีมตัดสินใจสิบนาทีอะค่ะ
ใช่ตอนแรกสิบนาที จากตอนแรกที่ที่กำลังได้ทำแล้วก็มันมันมีจุดพลิกที่ไม่ได้ทำเขาก็เลยอยู่กับเรามาตลอดสองคนนี้ก็เลยเข้าใจบทเราก็เลยไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ายากส่วนตัวเต้ยเองเนี่ยตอนนั้นก็คือเขาก็เข้ามา
ค่ะ อืม
casting อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เราเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนคือไม่ได้ใช้เต้ยสุดท้ายตัดมาก็กลายเป็นเต้ย
อื
ซึ่งเขามีความคือคือเราว่าเขาเขาเข้าใจบทดี
ม
ทั้งสี่คนเลยฮะเลยไม่ไม่ยาก
ค่ะ เลยไม่ยาก
วันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ที่ยังไม่เคยออกอากาศที่ไหนมาให้ด้วยสิบสิบนาทีถ้าเกิดอยากจะชม
ว้าว เดี๋ยวเราเปิดให้ชมแน่นอนค่ะนะคะอ่ะแต่ว่าขอสัมภาษณ์หน่อยแล้วกัน
นะคะ ได้
เห็นมีฉากร้องไห้กันหนักมาก ดราม่าหนักมาก ยากไหมฉากนั้น
ก็ก็ยากอยู่ครับก็ยากอยู่
เห็นมีตีตีตัวเองด้วยอ่ะอันนั้นไม่ได้บอกใช่ไหมคะ
คือคือคือปกติเป็นเป็นเป็นคนที่แบบไม่ค่อยร้องไห้อยู่แล้วฮะเป็น
ค่ะ
ไม่คือคือขอขอเติมนิดนึงนะคะ
ผู้ชายไม่ร้องไห้อยู่ ครับครับ
กลัวไหมคะเขาจะเริ่มเติมแล้ว
ช่วย เติมทุกครั้งฮะ
ไม่จริง ๆ แล้วเนี่ยคือหนังเรื่องนี้ผู้กำกับให้ความ freedom แก่นักแสดงให้เยอะมากๆนะคะ
ค่ะ
เอ่อคือผู้กำกับเนี่ยเขาจะไม่ให้เราทำอะไรโดยที่เขาเป็นคนคิดเอง
อ๋อ
เขาจะ push เราให้ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนนี้ตอนนี้
อือหือ
ณจุดนี้เจอปัญหาแบบนี้ แล้วจะทำยังไง
ให้เราอินไปกับบทให้เราเป็นคนคนนั้นเลย
ใช่
นะคะ
กึ่งกึ่งบังคับแต่ไม่ไม่พูด
จริงๆ แล้วเราต้องบอกว่าเวลาเราทำหนังอะค่ะทุกคนเวลาเล่นหนังเนี่ยค่ะมันจะมีบทบาทในในนักแสดงของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะให้เขาแสดงออกมาเขาจะเป็นตัวเอาเว้ย
ค่ะ อือหือ
สมมุติว่าเราบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เอาเว้ยเสียใจมาก แต่ว่าแต่ว่าในฐานะที่เราอยู่หลังมอนิเตอร์ทั้งผู้กำกับหรือว่าโปรดิวเซอร์หรือใครก็แล้วแต่
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าจริงๆเอาเว้ยเขาจะเขาจะปาของเขาจะกรีดร้องหรือว่าเขาจะนิ่งๆ
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวเอาเว้ยอ่ะเขาเสียใจสุดๆเขาเป็นยังไง
เวลาเสียใจสุดๆเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่นักแสดงแสดงออกมา
อืม
มันคือสิ่งที่เราเรียนรู้หลังมอนิเตอร์พร้อมๆกันในวินาทีนั้น
ค่ะ ก็
หลายๆ take มันก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ ก็จะเป็นความเซอร์ไพรส์ที่มาแบบเฮ้ย
ใช่แต่ถ้าเกิดแบบสมมุติว่าซีนนี้ต้องต้องแบบกระเทือนหัวใจแล้วข้างหลังมอนิเตอร์น้ำตาไหล
ค่ะ ด้วยเหรอ
ไปด้วยแสดงว่าอันเนี้ยมันมันแปลว่าผ่าน
อ๋อ โอ้โห
ใช่บางทีแบบว่าเขาร้องไห้มากแต่แบบเรานั่งอยู่ข้างหลังแล้วเราแบบ มันมันมันใช้ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ต้องแบบโอเคเวฟเอาใหม่เวนดี้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นพอทุกซีนที่มันแบบขนลุกแล้วน้ำตาไหลขณะที่เราอยู่หลังมอนิเตอร์แปลว่านักแสดงเขาถึงบทบาทซีนนั้นก็จะผ่าน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
อย่างงั้นงั้นคนที่ไปดูแน่นอนว่าต้องมีเตรียมทิชชู่ไปซับน้ำตาบ้างล่ะ
ไม่ไม่เข้าใจนะมันมันไปตามอารมณ์ของภาพยนตร์เอง
อืม อ่า
ใช่
แล้วมีฉากอะไรที่ประทับใจบ้างไหมคะ
ใช่อยากจะจริงๆแล้วเนี่ยเออโอเค
ก็ฉากประทับใจทุกฉากเลยค่ะ
ตบจูบ ตบจูบใช่ไหมตบจูบ
ไม่จริงๆแล้วอยากจะให้ผู้กำกับช่วยเพิ่มบทจูบให้หน่อยแต่ว่า
เออมีซีน
ผู้กำกับบอกว่า
ตบจูบด้วย
เออเรื่องหน้าละกันเอาให้ถอดหมดเลย <laughs> ถ้าอยากขนาดนี้ไม่ค่ะก็จริงๆแล้วค่ะก็มีฉากยากหลายฉากนะคะสำหรับเวนดี้แต่ว่าเพราะว่าเวนดี้อยู่กับบทนี้มานานพอสมควรค่ะก็เลยเข้าใจจุดของเสี่ยวผิงมากแล้วค่ะเวลาแบบเราเห็นเอ่ออย่างเช่นเหตุการณ์นี้กับอาเว่ยแล้วเรารู้สึกกับใจ
อือหือ
คือรู้สึกจริงๆอ่ะตอนนั้นแบบ in love กับเขามากๆแทบจะเอาไม่ได้แล้ว
อือหือ มีนอกจอบ้างไหมคะมีนอกจอไหม
พยายามจะเดินเข้าตลอด
พยายามดึงไว้ตลอดเลยค่ะ
พอดูแล้วจะรู้สึกว่ารักเสี่ยวผิงมากมันมีคนแบบนี้ในโลกด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาน่ารักใช่จริงๆแล้วอ่ะตัวละครหนูน่าสงสาร
แต่ว่าแปลก เออ
คนที่สุดแล้ว
ทั้งที่ทุกคนต้องเทใจแต่ว่าไปไปมาๆพอดูไปปุ๊บคนก็
ต้องไปติดตาม
ค่ะ
รักผู้ชายคนนี้เหมือนกัน
อื มอ่ะก็เป็นภาพยนตร์ที่น่าติดตามนะคะให้
ใช่ครับ
ผู้กำกับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
หายร้อนนะหาจุดไว้เลยวิ่งลงมาเมื่อกี้ไปกินข้าวเออก็ก็อยากจะขอโอกาสนะครับสำหรับสำหรับหนังไทยเล็กๆสักเรื่องหนึ่งในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหนังไทยเราย่ำแย่มาตลอดโดยที่ไม่ค่อยมีคนสนใจตอนนี้ทุกคนก็สนใจแต่ Fast and Furious ว่าจะได้จะได้ฉายหรือไม่ได้ฉายกันแน่แต่ว่าไม่มีใครสนใจหนังไทยเลยไม่ไม่ใช่แค่เรื่องเราเรื่องเดียวนะเรื่องอื่นด้วยอย่างน้อยก็คือขอให้ซื้อตั๋วเข้าไปดูแล้วก็ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะฮะขอโอกาสหน่อยแล้วกันนะครับก่อนที่หนังไทยมันจะตายจากไปจากแผ่นดินไทยนี้แล้วอะฮะ
แน่นอนครับ
อ๋อ
ครับผ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงและทีมผู้กำกับด้วยค่ะจากเรื่อง loveis นะคะสี่เส้าค่ะขอขอบคุณค่ะ
ม ครับผม ขอบคุณครั
ค่ะ
บ
แต่อีกหนึ่งสาวยังไม่ไปไหนจะรอ